พี่น้องครับ ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านดอนไม้งาม อีกหลายๆท่านนะครับ ที่เป็นแฟนเพลงของ คุณสอนศรีและก็เป็น แฟนของ คาวตองภัทร ครับ เมื่อนี้มีพี่น้องมาจากหลายตำบล มารวม งานในมื้อนี้นะครับก็รู้สึกว่าดีใจทั้งน้องนุ่งได้จัดขึ้นถือว่าเป็นงานแปลก แปลกจากที่มีงานเป็นประจำก็คืองานบุญงานบ้าน เมื่อนี้เป็นงานทางบริษัทมาเปิดตัว อันหนึ่งก็จะเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งในงานนี้ก็คือ คนรุ่นเก่าๆนะครับ ซึ่งมาตามเสียงของ แฟนๆหมอลำนะครับซึ่งเป็น ผู้ที่มัก ได้ยินข่าวว่ารุ่งโรจน์เพชรธงชัยจะมาแสดง นั่นก็คือเสน่ห์อย่างหนึ่งในงานนะครับที่ได้ นำพาพี่น้องของเราได้มาร่วมงานในมื้อนี้ หลายท่านนะครับทางดอนไม้งามของเรานี่ว่าบ่ถือซ่อง บ่กล้ามาเพิ่นว่า บ่เกี่ยวกับถือซ่องหรือบ่ถือซ่องนะครับ ผู้ถือกล้ามาได้ผู้บ่ถือกล้ามาได้มาร่วมงานมาฟัง ซึ่งจะเป็น อย่างไร